บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะช่วงเทอร่าพาลุยนะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะมาอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนอีกหนึ่งสวนนะคะที่ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์เทอร่ายาฟูแล้วก็เทอร่าเทพดินแล้วได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้ววันนี้เรามาคุยกันกับเจ้าของสวนแปลงนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ค่ะให้แม่แนะนำตัวหน่อยแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกิ๋มชื่อเล่นชื่อเล่นเล่นชื่อเล่นอ่ะ
แม่กิ๋ม คนแถวนี้เรียกแม่กิ๋มเนาะ
แม่กิ๋ม
แม่กิ๋มอยู่ที่ไหนคะเนี่ยที่นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่จ๊ะ
บ้านเลขที่หนึ่งบ้านตะเคียนทอง
บ้านเลขที่หนึ่งบ้านตะเคียนทองนะจ๊ะตำบลตะเคียนทอง
ตะเคียนทอง
ค่ะอำเภอเขาคิชกูฏเนาะจังหวัดจันทบุรีนะคะ
คิชกูฏ อ่า
ค่ะแม่กิ๋มเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์เทอร่ายาฟูแม่ได้คู่นี้มายังไงจ๊ะ
ได้มาลูกก็ใช่ก็ทุเรียนมันจะตายแล้วเนาะก็ลอง
ลูกลูกซื้อมาให้
จะจะโรด ลูกซื้อมาให้จะโรดหรือไม่โรดก็ลองผลไปงั้นนะ
ตอนนั้นเนี่ยทุเรียนของแม่มีปัญหาอะไรมั่ง
ปัญหาก็ทาสีสีชมพูมันอะทุเรียนต้นทาหมดเลย
อ่า อ่า
มันจะตายจะ
เป็นเป็นเป็นเชื้อราเนาะ
ตาย เป็นเชื้อราน่ะจะเชื้อรานะ
เป็นเป็นราราสีชมพูไหมคะ
ที่แรกเราก็ว่าหมดเนาะ
ค่ะ
หมดหรือเปล่ามันก็ทาลำต้นไปแล้ว
ทายาไปละ
ทายาไปแล้วมันก็แดงเหลืองต้นกิ่งมันก็ปล่อยไปทีละกิ่งทีละกิ่ง ก็ลองเสี่ยงผลเอา
อ๋อ อืม
เอาประมาณสัก หลายๆวันขึ้นนะใบมันก็เขียวดีนะแล้วก็ออกดอกมาอีก
หรอก็คือก็คือเรียกว่าตอนแรกที่มีปัญหาแม่แม่คิดว่าเป็นเชื้อราด้วยใบเหลืองใบร่วงเนาะ
<laughs> ปัญหาใบมัน มันเฉา ใบร่วงหมด
แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นมอด
มันหมด
เนาะ ก็ตอนแรกมันยังไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีก็คิดว่า
รักษายังไงคะตอนนั้น
ก็ทาตามไม่ตามเกิดใช่พวกไอ้คอไผ่บางทาต้นน้ำต้นมันนะ
ไปไปเรื่อย อ่า ค่ะแต่ก็ช่วยไม่ได้
ไม่ได้มันก็เฉามันเหลืองไปทุกกิ่งกิ่งกิ่งก็ตัดทิ้งเนาะ
จ้ะ จนกระทั่งลูกชายเอาคู่นี้มาให้
อืมอาคุณนี่มาให้ก็ลองผลตามมีตามเกิด <laughs> ผลใช้ใช้ถังผสม
แต่ ลองเลย นะแม่พ่นยังไงมั่ง อ่า พ่นโชคไหมแบบว่า
ก็นี่สิบสิบ หมดเลย
อ่า
สูกเลยก็แล้วก็สูก
เอาให้โชค
ผมรู้จะรอดจะรอดมันเนาะ
<laughs> เอาให้โชค
<laughs> ตามมีตามเกิดผลแม่ทั้งลูกทั้งไรแหละ
<laughs> ค่ะ อ่า จ้ะ
ตอนนี้มันออกดอกมาละมันสดชื่นดีนะ
อืม ตอนนั้นพ่นไปแล้วเนี่ยกี่วันคะแม่รู้เรื่องว่ามันมันเปลี่ยนอะ
สี่สี่ห้าวันนะมั้งได้
สี่ห้าวัน
ตอนนี้มาก็หลายวันละ
มันเปลี่ยนยังไง มันเปลี่ยนยังไงตอนนั้นน่ะ
มันเปลี่ยนใจมากมันจะ ต้นมันแห้ง ต้นมันแห้งแล้วใบมันเขียว
อืมคือแผลแห้ง
แผลแห้งแล้ว
และใบเขียวให้เห็น
เขียวสดชื่นดีอ่ะ
อ่าสดชื่นเลย
อ่ะสดชื่นเนี่ย
อ่าจากวันนั้นมาถึงตอนนี้ต้นเป็นไงจ๊ะ
ตอนนี้อ่ะ ต้นมันก็
มีเห็นว่ามีดอกเลยแผลแห้งแล้วก็ติดดอก
มันแห้ง ติดดอกมันออกดอกมานะ
อ่าค่ะอืมแล้วแล้วแปลงนี้ใกล้ๆกันนี่ตรงนี้นี่มันเป็นยังไงถึงขั้นไม่มีใบแล้ว
มันไม่มันมีใบแล้วใบมันเฉาๆมันไม่กลาง
อ่าฮะใบเล็กๆเหี่ยวเหี่ยว
อืมมันเฉา ใบเล็กๆมัน มันเฉาๆโดยมากมันจะอยาก ร่วงไม้กันเนาะมันเฉา
จ้ะ อ่าแล้วก็
มันจะฟื้นหรือเปล่า
ก็เลยลองเอาไปฉีด
มันกลางเออมาเอาไปฉีดช่วย
แล้วพอเอาคู่นี้ไปฉีดเป็นไงจ๊ะ
มันก็สดชื่นดีเนี่ยอย่างที่เห็นเห็นเนี่ยมันใบมันมันใหญ่ๆเออ
อ่า กลับมา ใบเริ่มกลับมาใหญ่ขึ้นสดชื่นขึ้น
ใช่ใบมันกลับมาสดชื่นดี แต่ทีแรกมันไม่สดชื่นมันอยากจะร่วงใบมันไม่กลางให้
อืม อืม ค่ะ
แต่มันถึงว่ามันยังพอใจแต่ว่าให้มันออกใบอ่อนมาได้สักผลมันก็น่าจะดีเนาะ
พอใจไหมแม่ อ่า เนาะเราต้องใช้กันต่อเนื่อง
อืมต้องใช้มันหมดนะ
อ่า
มันหมดแล้วมันก็แชะแชะเอา ไม่ช่วยไม่ได้ก็เอามีดซับ <laughs> จะรอดไม่รอดเนาะ
อ่า
ซับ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 เนี่ยตอนนั้นยังไม่ใช่ยานี่นะยังไม่พ่นนะซับเอาไว้
ค่ะ
ดูมันจะแห้งไหมอ่ะ
อืม อ
ลอยพ่นืยานี่ไปถังหนึ่งมันมีอยู่สองต้นสามต้นนะ
ม ค่ะ ที่เป็นหนัก
ที่เป็นนักอ่ะ
อืม
สองต้นมันแดงทาจนทั้งต้นแดงหมด
อ่าอ่า
ยังไงก็ไม่รอดเนาะลูกเขาว่าของแม่เนี่ยตายต้นแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
เนี่ยซับซับ ซับแล้วก็พ่นแม่มันทั้งใบทั้งต้นทั้งโคนหมดนะ แลมันสดชื่นดีนะ
อ๋อ รอ
ตอนนี้ใบมัน
เรียกว่ากลับมาสมบูรณ์ให้เห็น
ไอเขียว อืม
อ
มันน่าจะไม่ตายเนาะ
ืม ค่ะแล้ว
เลยเลยแนะนำพี่ชายก็ว่านี่ลองใช้ยาลาด้วยเนี่ยต้นนี้ว่าตายตายอะไรมันฟื้นมานะ
ค่ะ
อืม
อืมก็เรียกว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยที่แม่เริ่มใช้ชุดแรกก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่เองเนาะ
ไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงเดือนยังไม่ถึงเดือนนึงนะ
เดือนกว่า ยังไม่ถึงเดือนเนาะ อ่า
อืม
นะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นชุดที่สองที่จะเอาเอามาใช้ต่อเนื่องเนาะแม่เนาะ
อืมก็ก็เอาจากลูกกันละอืม
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละนะคะก็คุณแม่กิ๋มเนี่ยเป็นแม่ของพี่สนิทวังศรีนะคะซึ่งได้นำผลิตภัณฑ์คู่นี้ไปใช้เปิดใจจากการที่ได้ฟังคนวัดเขาสุกิมใช้กับต้นที่มีรานะคะก็ลองสั่งมาใช้เลยปรากฏว่าแค่สองวันนะคะแผลแห้งแผลที่เป็นเชื้อรานะคะก็
อืม รา อืมเป็นแผลมันแห้งหมดเลย
แห้งเลยนะคะแล้วก็สั่งมาเผื่อแม่กิ๋มด้วย
อืม อืม
นะแล้ววันนี้เนี่ยพี่สนิทก็สั่งมาอีกห้าชุดก็เอามาเผื่อแม่สองชุดวันนี้ก็เลยได้มานั่งคุยกับแม่กิ๋มเนาะกับประสบการณ์ที่เจอปัญหาแล้วก็คู่ยาฟู่เทพดินนะคะเอามาแก้ปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสภาวะอากาศในตอนนี้เนาะของจังหวัดจันทบุรีเนาะแม่เนาะทั้งอากาศกลางวันร้อน
ก็สั่ง อืม ใช่ อืม ร้อน
กลางคืนหนาวนะคะอากาศเย็นลมก็แรง
มันเปลี่ยนแปลงลมแรงด้วย
ลมแรงนะคะซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยสภาพอากาศแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นพืชนะคะเครียดความเครียดของต้นพืชก็คือจะส่งผลไปถึงเรื่องของการที่พืชไม่กินปุ๋ยพอมันไม่กินปุ๋ยมันก็ไม่แข็งแรงเนาะแม่เนาะ
อืม แต่
เนี่ยด้วยสภาวะอากาศแบบนี้พอพืชไม่กินปุ๋ยก็ส่งผลให้ต้นน่ะไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงนะคะและยิ่งตอนนี้เนี่ยเขาจะต้องส่งอาหารไปเลี้ยงให้กับลูกให้กับผลผลิตด้วยนะคะ
อืม ใช่
ผลิตภัณฑ์เทอร่าเทพดินนะคะมีสาร biostimulant ที่มาช่วยลดความเครียดให้กับต้นพืชไม่ว่าสภาพอากาศจะแปรปรวนแค่ไหนนะคะพืชจะยังสามารถกินปุ๋ยได้ดีนะคะเมื่อเขาได้ได้รับอาหารที่ดีที่สมบูรณ์ก็จะมีเรี่ยวมีแรงไปเลี้ยงลูกได้ดีนะคะส่งอาหารไปเลี้ยงลูกทำให้ผลผลิตออกมาสมบูรณ์นะคะก็ต้องฝากกันไว้นะคะกับผลิตกับผลิตภัณฑ์เทอร่าเทพดินแล้วก็เทอร่ายาฟูนะคะฟื้นต้นบำรุงดอกบำรุงผลนะคะได้ใช้ได้ทุกช่วงเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแม่กิมมากๆเลยนะคะที่มานั่งให้ข้อมูลกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน